สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุพัชนี ถาวรวัฒนาเจริญ ประธานนักเรียนและประธานสภานักเรียนโรงเรียนชลกันยานุกูล ประจำปีการศึกษา 2564 ค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายสุกิจรัศมีโชติรองประธานนักเรียนและรองประธานสภานักเรียนโรงเรียนชลกันยานุกูลประจำปีการศึกษา 2564 ครับ ดีมครับ วันนี้เราจะมาทำอะไรกันเหรอครับ
ค่ะ อย่างที่ทุกคนรู้กันนะคะว่าผู้สมัครของเราเนี่ยได้มีการแถลงนโยบายแล้วก็แนะนำตัวกันไปบ้างแล้ว วันนี้นะคะจะเป็นการดีเบตของผู้ลงสมัครค่ะ แล้วฟุกรู้ไหมคะว่าการดีเบตเนี่ยเป็นยังไง
การดีเบตนะครับ เป็นการที่จะให้ผู้ลงสมัครประธานนักเรียนนะครับ ตอบคำถามที่ผู้ลงสมัครประธานนักเรียนไม่เคยรู้มาก่อน ซึ่งเป็นการวัดไหวพริบปฏิภาณรวมถึงทัศนคติในการทำงานอีกด้วยครับ
ฟังดูน่าตื่นเต้นมากเลยค่ะ งั้นเราไปพบกับผู้ลงสมัครกันเลยดีไหมคะ
ดีครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ ขอเชิญพบกับผู้ลงสมัครประธานนักเรียนประจำปีการศึกษา 2565 ครับ
เชิญน้องนั่งได้เลยค่ะ ถ้างั้นเราให้ผู้สมัครแนะนำตัวกันดีไหมคะ
ครับเริ่ม
ขอเชิญน้องหมายเลข 1เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิริตา เรืองธนันรักษ์ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/7 ผู้ลงสมัครประธานนักเรียน ประจำปีการศึกษา 2565 ค่ะ หมายเลข 1
ขอเชิญน้องหมายเลข 2ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชมพูนิก ลีลศาสตร์ จากชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/3 ผู้ลงสมัครประธานนักเรียนโรงเรียนชลกันยานุกูล ประจำปีการศึกษา 2565 หมายเลข 2 ค่ะ
ขอเชิญหมายเลข 3ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกรชนก พนมรัตน์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/7 ผู้ลงสมัครประธานนักเรียนประจำปีการศึกษา 2565 หมายเลข 3 ค่ะ
ขอเชิญน้องหมายเลข 4 ครับ
สวัสดีครับ ผมนายกิตพล มาสอน นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/9 ผู้ลงสมัครประธานนักเรียนประจำปี 2565 หมายเลข 4 ครับ
และคนสุดท้ายนะครับ ขอเชิญน้องหมายเลข 5 ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเพชรดา บัวงาม นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/5 ผู้ลงสมัครประธานนักเรียนโรงเรียนชลกันยานุกูล ประจำปีการศึกษา 2565 หมายเลข 5 ค่ะ
ค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่คำถามแรกเลยนะคะ โดยจะเป็นคำถามเดียวกันแล้วให้น้องๆตอบเรียงตามหมายเลขผู้สมัครนะคะ คำถามมีอยู่ว่าแรงบันดาลใจที่ทำให้น้องๆมาสมัครประธานนักเรียนคืออะไร ย้ำอีกรอบนะคะ แรงบันดาลใจที่ทำให้น้องๆมาสมัครประธานนักเรียนคืออะไร ขอเชิญน้องหมายเลข 1ค่ะ
ค่ะแรงบันดาลใจนะคะก็คือว่าดิฉันค่ะส่วนตัวอยากเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรดิฉันเลยมองเห็นว่าการที่มาทำหน้าที่ตรงนี้จะได้เป็นการสั่งสมประสบการณ์ค่ะแล้วก็จะได้เป็นการพัฒนาโรงเรียนไปในตัวด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอเชิญน้องหมายเลข2ค่ะ
ค่ะสำหรับคำถามนะคะดิฉันอยากลงสมัครประธานนักเรียนเพราะว่าดิฉันนะคะมีรุ่นพี่เป็นแรงบันดาลใจค่ะแล้วก็อยากเก็บเกี่ยวประสบการณ์ค่ะขอบคุณค่ะ
น้องหมายเลข3ค่ะ
ค่ะก็ดิฉันเป็นนักเรียนคนหนึ่งที่อยู่ในโรงเรียนนี้มาตั้งแต่ชั้นมัธยมต้นนะคะก็มองเห็นปัญหาบางส่วนในโรงเรียนแล้วก็อยากจะเข้ามาพัฒนาโรงเรียนแล้วก็อยากจะพัฒนาให้คุณภาพชีวิตในโรงเรียนดีขึ้นค่ะ
ขอเชิญน้องหมายเลข4ครับ
สำหรับผมนะครับประธานนักเรียนเป็นความฝันอย่างหนึ่งของผมนะครับแล้วก็ถ้าผมไม่ได้ลองใน ปีการศึกษานี้ผมก็อาจจะไม่มีการที่ได้ที่จะเข้ามาพัฒนาโรงเรียนชนกัญญานุกูลครับ
และคนสุดท้ายนะครับขอเชิญน้องหมายเลข5ครับ
ขอบคุณค่ะ ดิฉันคิดว่าการได้เป็นสภานักเรียนนะคะคือความฝันค่ะแล้วก็อยากมาพัฒนาโรงเรียนให้ดีขึ้นค่ะ
ขอบคุณน้องๆมากเลยนะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคำถามแรก แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ใช่ไหมล่ะคะฟุ๊ก
ใช่ครับเพราะต่อไปนะครับจะเป็นการวัดดวงเล็กๆน้อยๆนะครับโดยเราจะให้น้องผู้ลงสมัครนะครับจับคำถาม1คำถามครับ
ใช่แล้วค่ะ โดยจับทีละข้อนะคะ จะมีทั้งหมด2คำถามค่ะ ขอเชิญกล่องหมายเลขให้น้องจับลำดับการตอบคำถามก่อนนะคะ ขอเชิญน้องแกะหมายเลขได้เลยค่ะ เชิญน้องๆนั่งตามหมายเลขที่จับได้เลยค่ะ โอเคค่ะ ถ้าพร้อมแล้วพี่จะเริ่มให้น้องสุ่มคำถามแรกเลยนะคะ ขอเชิญกล่องคำถามค่ะ น้องๆเก็บหมายเลขไว้ด้านหลังได้เลยนะคะ โต๊ะด้านหลังเลย โอเคค่ะ ถ้างั้นเริ่มกันที่น้องคนแรกเลยค่ะ ขอเชิญข้างหน้าเลยค่ะ ขอคำถามค่ะ คำถามสำหรับน้องนะคะ ถ้าโครงการที่เราดำเนินการในโรงเรียนไม่ได้รับความร่วมมือเท่าที่ควรจะทำอย่างไร อีกรอบนะคะ ถ้าโครงการที่เราดำเนินการในโรงเรียนไม่ได้รับความร่วมมือเท่าที่ควรจะทำอย่างไรค่ะ
สำหรับคำถามนะครับผมจะจัดการประชุมในสภาขึ้นครับแล้วก็ จะจัดระบบใหม่ครับแล้วก็จะเรียงขั้นตอนว่ามันผิดพลาดตรงไหนหรือมีข้อบกพร่องตรงไหนจะมา จัดเรียงใหม่และไปทำใหม่ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอเชิญน้องคนที่สองค่ะ คำถามนะคะ อัตนาโจทยตานังในความหมายของน้องมีความหมายอย่างไร และจะนำไปปรับใช้ในการทำงานอย่างไรค่ะ อีกรอบนะคะ อัตนาโจทยตานังในความหมายของน้องมีความหมายว่าอย่างไร และจะนำไปปรับใช้ในการทำงานอย่างไรค่ะ
ค่ะ อัตนาโจทยตานังนะคะ ก็เป็นคำขวัญหนึ่งที่อยู่กับโรงเรียนเราที่นักเรียนทุกคนก็ทราบดีนะคะ ก็ในความหมายนะคะคือจงเตือนตนด้วยตนเองนะคะสำหรับดิฉันแล้วดิฉันจะนำ คำว่าจงเตือนตนด้วยตนเองเนี่ยมาใช้ในการทำงานโดยที่ว่าจะเตือนตนเองในทุกๆครั้งทุกการทำงานเพื่อความรอบคอบแล้วก็เพื่อประสิทธิภาพในการทำงานที่ดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอเชิญน้องหมายเลข3ค่ะ คำถามนะคะ หลังจากที่น้องได้รับการคัดเลือกให้เป็นประธานนักเรียน สิ่งแรกที่น้องจะทำคืออะไร อีกรอบนะคะ หลังจากที่น้องได้รับคัดเลือกให้เป็นประธานนักเรียน สิ่งแรกที่น้องจะทำคืออะไร
ค่ะสิ่งแรกที่จะทำนะคะก็คือทำตามนโยบายที่ตนเองกำหนดไว้ค่ะก็คือการเปิดรับบริจาคผ้าอนามัยหน้าห้องน้ำค่ะแล้วก็การทำอินโฟกราฟิกหรือคลิปวิดีโอเกี่ยวกับคลิปการเรียนแล้วก็สายการเรียนค่ะแล้วก็ทำการ จัดการแข่งขันกีฬา e-sport ค่ะขอบคุณ
โอเคค่ะ
ขอเชิญน้องหมายเลขลำดับที่สี่ครับ คำถามของน้องลำดับที่สี่นะครับ หากมีนักเรียนในโรงเรียนขอให้ทางสภาช่วยแก้ไขปัญหาต่างๆที่ทางสภาไม่สามารถแก้ไขได้น้องจะบอกกับเขาอย่างไรนะครับ อีกครั้งนะครับหากมีนักเรียนในโรงเรียนขอให้ทางสภาช่วยแก้ไขปัญหาต่างๆที่ทางสภาไม่สามารถแก้ไขได้น้องจะบอกกับเขาอย่างไรครับ
ขอบคุณค่ะ คำถามนะคะว่าถ้าเจอคำถามมาแล้วเราไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ค่ะ เราก็จะนำคำถามนั้นมาปรึกษาครูค่ะ เพื่อให้ได้คำตอบที่สามารถ แก้ไข แต่ว่าอาจจะไม่ได้100%อย่างที่ทุกคนต้องการค่ะ ขอบคุณค่ะ
ลำดับต่อไปนะครับ ขอเชิญน้องลำดับที่ 5 ครับ คำถามของน้องลำดับที่ 5 นะครับ ถ้ามอบหมายงานให้เพื่อนแล้ว เมื่อถึงวันงานเพื่อนที่รับผิดชอบไม่มาหรือไม่ทำหน้าที่ของตนเอง น้องจะทำอย่างไรครับ อีกครั้งนะครับ ถ้ามอบหมายงานให้เพื่อนแล้ว เมื่อถึงวันงานเพื่อนที่รับผิดชอบงานไม่มาหรือไม่ทำหน้าที่ของตนเอง น้องจะทำอย่างไรครับ
ค่ะขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ สำหรับคำถามนะคะดิฉันจะแก้ไขโดยการที่จะพยายามหาคนนะคะมาช่วยกันทำงานในตรงนั้นค่ะแล้วก็ ทำให้มันมีประสิทธิภาพมากที่สุดค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ก็เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับสองคำถามที่ผ่านมาน้องๆคงตื่นเต้นกันมากเลยใช่ไหมล่ะคะ พวกพี่ก็ทั้งลุ้นทั้งตื่นเต้นไปพร้อมๆกับน้องเลยค่ะ ถ้าอย่างนั้นเรามาต่อกันที่คำถามสุดท้ายกันดีกว่าค่ะ ขอเชิญกล่องคำถามค่ะ สำหรับลำดับในการตอบคำถามนะคะ เราจะเริ่มตอบจากน้องหมายเลข5ขึ้นมาจนถึงน้องหมายเลข1ค่ะ ขอเชิญน้องหมายเลข 5เลยค่ะ
ขอเชิญน้องหมายเลข 5
คำถามนะคะ น้องจะทำอย่างไรเพื่อแก้ไขปัญหาขยะภายในโรงเรียน เนื่องจากนโยบายต่างๆ ด้านการจัดการขยะที่ผ่านมาใช้ไม่ได้ผล จะเชิญชวนไปในแนวทางไหนได้บ้าง อีกรอบนะคะ น้องจะทำอย่างไรเพื่อแก้ไขปัญหาขยะภายในโรงเรียน เนื่องจากนโยบายต่างๆ ในด้านการจัดการขยะที่ผ่านมาใช้ไม่ได้ผล จะเชิญชวนไปในแนวทางไหนได้บ้างค่ะ
ค่ะขอบคุณสำหรับคำถามนะคะจากคำถามค่ะดิฉันนะคะจะแก้ไขปัญหาค่ะโดยการที่ดิฉันจะจัดทำโปสเตอร์ค่ะโดยการเราจะชี้ให้เห็นนะคะว่าปัญหาของขยะนะคะเป็นสิ่งที่สำคัญมากค่ะแล้วเราทุกคนก็ควรที่จะให้ความร่วมมือในจุดนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ถ้างั้นขอเชิญน้องลำดับที่ 4 ค่ะ
คำถามของน้องลำดับที่ 4 นะครับ ถ้าน้องวางแผนงานงานหนึ่งมาเป็นเวลานาน ปรากฏว่าก่อนถึงวันงาน ตัวน้องเองตรวจพบว่าตัวเองติดโควิด น้องจะทำอย่างไรครับ อีกครั้งนะครับ ถ้าน้องวางแผนงานงานหนึ่งมาเป็นเวลานาน ปรากฏว่าก่อนถึงวันงาน ตัวน้องเองตรวจพบว่าตัวเราเองติดโควิด น้องจะทำอย่างไรครับ
ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ ดิฉันคิดว่า เราจะไม่ตัวเราเองจะไม่มาร่วมงานค่ะ แต่ว่าจะดูแผนงานผ่านทางการเราอาจจะทำการไลฟ์สดค่ะ แล้วก็จะให้ทีมของเรานะคะเป็นคนดูแลค่ะ เพราะว่าเราวางแผนด้วยกัน ฉะนั้นทีมของเราก็จะสามารถรู้แผนงานต่างๆได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอเชิญน้องหมายเลข3เลยค่ะ คำถามนะคะ ถ้าน้องมีโอกาสอีกครั้ง น้องจะยังเลือกที่จะสมัครประธานนักเรียนอยู่ไหม อีกรอบนะคะ ถ้าน้องมีโอกาสอีกครั้ง น้องจะยังเลือกที่จะสมัครประธานนักเรียนอยู่ไหม
ค่ะ ถ้าดิฉันมีโอกาสอีกครั้งนะคะ ดิฉันก็เลือกที่จะสมัครประธานนักเรียนค่ะ เพราะว่าจุดมุ่งหมายในการสมัครประธานนักเรียนของดิฉันก็คือการพัฒนาโรงเรียนแล้วก็ชีวิตในโรงเรียนของทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ลำดับต่อไปนะครับ ขอเชิญน้องลำดับที่ 2 ครับ คำถามของน้องลำดับที่ 2 นะครับ คือ น้องคิดว่าระหว่างคนเก่งกับคนดี น้องอยากเป็นแบบไหนมากกว่ากัน เพราะอะไรครับ อีกครั้งนะครับ น้องคิดว่าระหว่างคนเก่งกับคนดี น้องอยากเป็นคนแบบไหนมากกว่ากัน เพราะอะไรครับ
ค่ะก็ในโรงเรียนนี้นะคะก็มีนักเรียนที่เป็นคนเก่งแล้วก็คนดีมากมายนะคะแต่ว่าสำหรับดิฉันแล้วดิฉันอยากเป็นคนดีค่ะเพราะการที่เราเป็นคนดีนะคะแล้วก็ช่วยคนอื่นนะคะแล้วก็พัฒนาโรงเรียนนี้ถึงแม้ว่าเราอาจจะไม่เก่งแต่ว่าเราก็สามารถพัฒนาตัวเองให้ตัวเองเก่งขึ้นแล้วเราก็จะกลายเป็นคนที่เก่งและเป็นคนที่ดีค่ะขอบคุณค่ะ
ขอเชิญน้องลำดับสุดท้ายค่ะ คำถามนะคะ ถ้ามีคนคิดว่าน้องไม่เหมาะกับตำแหน่งประธานนักเรียนน้องจะทำอย่างไร อีกรอบนะคะ ถ้ามีคนคิดว่าน้องไม่เหมาะกับตำแหน่งประธานนักเรียนน้องจะทำอย่างไรคะ
สำหรับคำถามนะครับผมจะทำการพิสูจน์ให้เขาเห็นว่า ผมเหมาะแก่การที่จะเป็นประธานนักเรียนและเหมาะแก่การนำพวกเขาครับขอบคุณครับ
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการดีเบต ก็ขอให้ทุกคนนะครับคอยติดตามการหาเสียงของผู้ลงสมัครประธานนักเรียนประจำปีการศึกษา 2565 แล้วก็อย่าลืมมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกตั้งกันในวันที่ 24 มกราคมกันนี้กันด้วยนะครับ สำหรับการดีเบตในครั้งนี้นะครับ เราสองคนและผู้สมัครทั้ง 5 คน ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปครับ สวัสดีครับ
ค่ะก็จับได้หมายเลข2นะคะชมพู่ชมพูนิกนะคะก็เป็นเพื่อนกันตั้งแต่อนุบาลนะคะแล้วก็อยากจะอวยพรให้เพื่อนนะคะถ้าเพื่อนได้เป็นก็ดีใจด้วยแล้วก็จะคอย support นะคะแต่ว่าถ้าเราได้เป็นก็มาช่วยกันทำงานนะคะก็เป็นกำลังใจให้แล้วก็รักเสมอค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะก็ได้เบอร์3นะคะเป็นของเพื่อนที่ชื่อว่าเซนนั่นเองค่ะก็อยากจะอวยพรนะคะให้เพื่อนนะคะ สู้ๆแล้วก็ขอให้โชคดีค่ะแล้วก็ยังไงถ้าเพื่อนได้เป็นก็จะคอยสนับสนุนแล้วก็อยู่ข้างๆเสมอค่ะแล้วก็ถ้าเราได้เป็นก็จะช่วยกันทำงานแล้วก็พาโรงเรียนนี้ไปสู่ทางที่ดีขึ้นค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะก็เราได้หมายเลข4นะคะก็คือเติ้ลค่ะเติ้ลเป็นคนที่ฉันคิดว่าน่าจะทำงานด้วยได้แล้วก็เป็นคนแปลกๆนิดหน่อย แต่ว่าก็ทำงานด้วยกันได้ค่ะแล้วก็ขออวยพรให้โชคดีแล้วก็มีแต่คนเลือก ขอบคุณ
ก็จับได้หมายเลข5นะครับไอซ์นะครับผมเห็นว่าเขาก็เป็นคนที่เก่งขยันแล้วก็ ทำแบบตรงเป๊ะๆหมดเลยครับก็ยังไงก็ขอให้โชคดีขอให้ทำได้ตามที่ฝันครับแต่ว่าถ้าผมได้เป็นก็มาช่วยกันนะครับมาพัฒนาโรงเรียนนี้ด้วยกันครับ
ก็ไอซ์นะคะจับได้หมายเลข1ค่ะปลายฝนค่ะก็ให้สองคำเลยค่ะสวยและเก่งค่ะก็ ขอให้เพื่อนได้เป็นหรือว่าถ้าสมมติเราได้เป็นจริงๆก็ดีใจ นั่นแหละค่ะแล้วก็ เพื่อนเก่งอยู่แล้วก็ขอให้มีคนเลือกนะคะก็แค่นี้ค่ะ
ฝากติดตามการหาเสียงของพวกเราทั้ง 5 คน
มาใช้สิทธิ์และใช้เสียง
เสียงของทุกคนมีค่า
24 มกราคม
มาเลือกตั้งประธานนักเรียนกันนะคะ
รัก
รักฉันรักฉันเถิดนะ จะไม่ทำให้เธอเสียใจ เลือกฉันเลือกฉันได้ไหม จะดูแลชนกันยาให้ดี
ขอบคุณค่ะ